ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจ ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจหยุดในหยุด นิ่งในนิ่งอย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้นิ่งในนิ่ง นุ่มในนุ่มอย่างเบาๆ สบายๆ จะตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส หรือจะตรึกนึกถึง องค์พระใสๆก็ได้นะจ๊ะ อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราคุ้นเคย แต่ต้องนึกอย่างเบาๆ สบายๆ นึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ได้บริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปอย่างสบายๆให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆ ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ประคองใจไปเรื่อยๆ ให้ใจของเรา หยุดเป็นจุดเดียวกัน กับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้ได้ เพราะตำแหน่งนี้สำคัญ จะเป็นตำแหน่งที่ จะทำให้ เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ความบริสุทธิ์ ความรู้แจ้งทั้งปวงนี่นะจ๊ะ หยุดให้นิ่งอยู่ที่ตรงนี้ อย่างสบายสบาย กลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสใส ให้ใจนิ่งๆซะก่อนนะจ๊ะ ประคองไปเรื่อยๆ ส่วนใครที่เข้าถึงแสงสว่างได้แล้ว หรือ เห็นดวงแก้วภายใน องค์พระภายในหรือกายภายในเป็นต้น เราหยุดได้ดีในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็หยุดนิ่งเข้าไปต่อไปเรื่อยๆ นิ่งๆนุ่มๆไปอย่างสบายๆ พอเราหลุดพ้นจากความมืด ของใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ ความสว่างจึงปรากฏเกิดขึ้นมา ทำให้เราเห็นดวงเห็นองค์พระ เห็นกายภายใน หรือเห็นตัวของเราเองอยู่ข้างในเนี่ย ได้ชัด เท่าที่ความละเอียดของใจจะให้ได้ ชัดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน อย่าไปเร่งรีบอย่างผิดวิธีนะจ๊ะ ให้ดูไปเฉยๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น พอเรามาถึงจุด ในระดับที่ ความเห็นได้เกิดขึ้นแล้ว เห็นแจ้งภายใน ในระดับเบื้องต้นได้แล้วนะ รักษาตรงนี้เอาไว้ให้ดี โดยเฉพาะวันนี้เนี่ย เป็นวันที่ชาวโลกสมมุติว่า เป็นวันขึ้นปีใหม่ เราจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยใจที่ใสๆที่บริสุทธิ์ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วย กระแสทานแห่งบุญ หล่อเลี้ยงใจของเรานะจ๊ะ เพื่อชีวิตของเราจะได้สดใสไปตลอดทั้งปี และโดยเฉพาะหมู่คณะของเราเนี่ย ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเราเกิดมาสร้างบารมี มาทำพระนิพพานให้แจ้ง และเป้าหมายเราจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง มุ่งมั่นตั้งใจ สั่งสมบุญให้ ดียิ่งขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา และให้ยิ่งยวด กว่าชาวโลกทั้งหลาย ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตลอดทั้งปี เราก็ได้สั่งสมบุญกันมาตลอด ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น ทำอย่างตลอดต่อเนื่องเรื่อยมาเนี่ย แต่บางท่านบางครั้งก็ ยังไม่สมบูรณ์ ปีนี้ ต้องให้ดีกว่าปีที่ผ่านมานะ โดยเริ่มต้นในวันนี้ ทบทวนว่าเราจะต้องปรับปรุงแก้ไข อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบารมีของเรา ปีนี้ก็ต้องให้เข้มข้นกว่า ปีที่ผ่านมา ในระดับที่มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจกันไป ทุกวันทุกคืน เราจะเห็นว่า วันเวลานะมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน จากที่หนึ่งมกราคม เมื่อวานก็สามสิบเอ็ดธันวาคม ก็หมดสิ้นไปแล้วนะ ชาติหนึ่งก็ใช้ได้ครั้งเดียวแล้ว เพราะนั้นปีนี้ จะต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้แหละ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเนี่ย ให้มันเข้มข้น เหมือนพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลายในกาลก่อน ทุกพระองค์ทุกท่านต่างก็เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในการสร้างบารมี ทั้งสิบประการนั่นแหละ เอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง อย่างน้อยก็ต้องได้อย่างนั้นแหละ ดังนั้นก็ให้กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆ ในการทำใจให้หยุดให้นิ่ง ถ้าใจใสสะอาดบริสุทธิ์เราก็จะได้นึกทบทวนบุญในวันนี้ ตั้งแต่เช้าที่เรามาตักบาตร บูชาข้าวพระ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่ภิกษุ สามเณรผู้ประพฤติธรรม เราจะได้นึกถึงบุญนี้เนี่ย มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสๆ ให้ใจเรานิ่งๆ นุ่มๆอยู่ในกลางดวงบุญนี้นะจ๊ะ ให้ใสๆ ประคองไปเรื่อยๆให้ใสๆ เพราะทุกบุญเป็นบ่อเกิด แห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ เป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า จนถึงจุดหมายปลายทางคือที่สุดแห่งธรรม เราต้องใช้บุญ กันไปทุกวันทุกคืน เพราะนั้นนึกถึงบุญตรงนี้ให้ดีนะจ๊ะ ให้นิ่งๆ นุ่มๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ มหาปูชนียาจารย์ก็จะได้คุมบุญให้กับเรา มากลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆทับทวีบุญของเราให้เนื่องติดไปหมดทุกๆกาย แล้วก็ซ้อนความปรารถนาของเราให้หนาแน่น ขึ้นไปเรื่อยๆ อีกทั้งจะเอาบุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ของเราเนี่ย ให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี ดีแล้วก็ดีเลิศยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญนี้เชื่อมสายสมบัติ ทั้งคุณสมบัติ รูปสมบัติทรัพย์สมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกายนะ เพราะนั้นให้นิ่งกันให้ดีนะจ๊ะ ให้นิ่ง นุ่มเบาสบาย อย่าใจหลุดจากกลางนะจ๊ะ แต่ต้องสบายสบาย ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆให้ดีนะจ๊ะ ในขณะที่มหาปูชนียาจารย์กำลังคุมบุญ เราจะอธิษฐานจิตอะไรก็เอาตอนที่ ใจใสๆเห็นดวงใสๆยิ่งดีนะจ๊ะ หรือองค์พระใสๆจะยิ่ง เร็วแรงทีเดียว หรือจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็ต้องเอาตอนนี้ละตอนที่ ใจเราเกลี้ยงเกลี้ยงใสๆยิ่งใสยิ่งสว่างยิ่งมีอานุภาพมาก อาจารย์อธิษฐานจิตเลยจะอุทิศบุญ ให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เนาะ ตอนที่นิ่งนิ่ง